คุณชอบตัวเอกแบบไหนนะ ตัวเอกที่เปิดมาก็เทพเลย หรือตัวเอกที่ค่อยๆไต่เต้าจนเก่งขึ้น ทุกคนเคยมีตัวเอกอนิเมะในดวงใจไหมคะ จะตัวที่เปิดมาก็เก่งแบบโกงเกม หรือตัวที่เริ่มจากศูนย์ ค่อยๆสู้จนกลายเป็นตำนาน วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆว่า ตัวเอกโคตรเก่งกับตัวเอกค่อยๆเก่งเนี่ยแตกต่างกันยังไง และแบบไหนที่แฟนๆชอบมากกว่ากัน โดยตัวอย่างที่จะยกมาเนี่ย ก็จะขอยกมาแบบรวมๆ ไม่ได้เน้นไปที่แนวโชเนนโดยเฉพาะนะ เริ่มด้วยตัวเอกประเภทแรกกันก่อนเลยก็คือตัวเอกโคตรเก่ง ตัวเอกแบบนี้เปิดเรื่องมาก็เทพแล้วนะ ไม่ต้องฝึกเยอะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องลุ้นเรื่องความสามารถให้เสียเวลา แค่โผล่มาก็แบกทั้งเรื่องทันที ข้อดีของตัวเอกสายนี้นะก็คือ คนดูจะรู้สึกสนุกในทันทีค่ะ แอคชั่นจัดเต็มได้ตั้งแต่ต้นเรื่อง ไม่ต้องรอให้พระเอกเก่งก็อย่างเช่นไซตามะจากวันพันแมน เก่งจนทุกอย่างอ่ะจบในหมัดเดียวนะคะ ถึงจะมีเล่าหน่อยๆว่าไซตามะอ่ะผ่านการฝึกโหดมาจนหัวล้าน แต่ก็ถือว่าเป็นมังงะที่เปิดมาได้โชว์เทพเลย หรืออย่างเอจิเซ็น เรียวมะจาก Prince of Tennis เปิดมาก็เป็นนักกีฬาเทนนิสอัจฉริยะที่คว้าแชมป์เทนนิสรุ่นเยาวชน สี่ ปีซ้อนตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบ แต่เอจิเซ็นเนี่ยก็ไม่ได้โกงเวอร์แบบพระเอกแนวแฟนตาซีอะไรนะคะ เพียงแค่เก่งกว่าคนรุ่นเดียวกันแบบชัดเจนมากๆเท่านั้น หรือไม่ก็อย่างฮิรุมะเคนชิน บัตโตไซจากซามูไรพเนจร เดินเข้ามาเปิดเรื่องนะก็เป็นมือพิฆาตในตำนานอยู่แล้ว แค่เขาเลือกที่จะไม่ฆ่าใครอีกก็เท่านั้นเอง และข้อเสียของตัวละครโคตรเก่งอ่ะก็คือถ้าเขียนบทไม่ดีพอนะจะทำให้เรื่องน่าเบื่อได้ อาจจะเพราะด้วยเราก็แทบจะรู้อยู่แล้วว่ายังไงพระเอกก็ชนะ แค่ว่าสำคัญตรงจะชนะด้วยวิธีไหน แล้วอุปสรรคก่อนชนะเร้าใจเราได้แค่ไหน ถ้าโผล่มาชนะเลย คนดูก็อาจจะขาดความตื่นเต้นในการชมไปได้ เท่ากับว่าพระเอกโคตรเก่งเนี่ยเป็นตัวละครที่เปิดมาก็เทพแล้ว เสน่ห์ของเรื่องไม่ได้อยู่ที่การพัฒนาค่ะ แต่เป็นการดูว่าความเทพนั้นจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงมากกว่า ตัดมาที่อีกฟาก ตัวเอกค่อยๆเก่ง พระเอกแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะเริ่มจากศูนย์ เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีความสามารถโดดเด่นอะไรมากแต่แรก แต่ค่อยๆฝึก ค่อยๆต่อสู้ เรียนรู้เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ จนเติบโตขึ้นมาแข็งแกร่งได้ในที่สุด ข้อดีของสายนี้นะก็คือ คนดูจะอินง่ายขึ้น เพราะเราจะได้เห็นการเดินทางของตัวละครตั้งแต่ก้าวแรกจนแข็งแกร่งขึ้น ถ้าพล็อตเรื่องค่อยเป็นค่อยไปให้ตัวเอกได้ชนะบ้างแพ้บ้างเนี่ย หรือกว่าจะชนะได้ก็ทรหดเหลือเกิน มันก็ยิ่งทำให้เราเหมือนได้เติบโตไปกับตัวละครยังไงอย่างนั้นน่ะ ตัวอย่างก็คืออย่างลูฟี่จากวันพีช เด็กที่มีความฝันอยากเป็นโจรสลัด เผลอได้ความเท่มาบ้างจากการไปกินผลไม้ปีศาจนะนะ แต่ก็ยังต้องฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่ง เพื่อปกป้องพวกพ้อง และเพื่อเป้าหมายคือการเป็นราชาโจรสลัด ไม่ใช่แค่กินผลไม้แล้วเทพเลยอะไรแบบนั้นน่ะ หรือนารูโตะจากเด็กไม่เอาไหนที่ผู้คนรังเกียจนะคะ ฝึกฝนจนกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้าน เป็นที่รักของทุกคนและก้าวเข้าสู่การเป็นโอคาเงะ หรือไม่ก็ทันจิโร่จากคิมิซึโนะยายบะ จากเด็กคนนึงเนี่ยที่ไม่เคยต้องจับดาบ ชีวิตกลับพลิกผันต้องสูญเสียครอบครัว และเหลือน้องสาวเพียงคนเดียวที่ต้องปกป้อง ทำให้เขาพยายามอย่างหนักฝึกฝนตัวเองจนเป็นนักล่าอสูรที่แข็งแกร่ง แต่ถึงอย่างนั้นนะคะทันจิโร่เนี่ยก็ไม่ได้เทพแบบเทพเลยนะ กว่าจะชนะปีศาจตัวหนึ่งได้เนี่ยต้องได้รับความร่วมมือจากคนอื่นแล้วก็ทรหดมากๆ แล้วก็มาถึงข้อเสียของสายนี้อะค่ะ ก็คือกว่าพระเอกจะเก่งนะต้องใช้เวลาเยอะ บางตอนในช่วงแรกๆอะค่ะอาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือช้าเกิน หรือบางเรื่องอะดูไปตั้งหลายตอนแล้วนะพระเอกก็ยังไม่เก่งขึ้นสักที ต้องคอยรับมือรับตีนชาวบ้านไปเรื่อยอะจนทำให้ถึงกับบางคนเลิกดูไปเลย อย่างเราอะก็มีเรื่องที่คิดว่าพระเอกอะอ่อนจนทนไม่ไหว ไม่เก่งขึ้นสักทีจนต้องเลิกดูไปก็มี พอเราเริ่มแยกพระเอกที่เก่งแต่แรกกับพระเอกค่อยๆเก่งได้แล้วเนี่ย ต่อไปเราลองมาดูความคิดเห็นชาวเน็ตกันดีกว่าค่ะ ว่าพวกเขาอะชอบตัวเอกแบบไหนมากกว่า ก็จะเป็นความเห็นรวมๆจากชาว Reddit อีกเช่นเคยนะคะ ก็คือมีคนมาตั้งกระทู้ขอความคิดเห็นประมาณว่า พวกนายชอบอนิเมะแบบไหนอะเปิดมาเทพเลย หรือเปิดมาเริ่มจากศูนย์น่ะ เพราะผมมาเห็นหลายคนมากๆอะชอบมาถามหาอนิเมะพระเอกโคตรเทพในกระทู้อะ คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่า ส่วนตัวนะ ผมชอบผสมผสมกันนะระหว่างพระเอกโคตรเทพกับไม่เทพอะแต่ผมว่าจุดสำคัญนะอยู่ที่เนื้อเรื่องมันทำให้เราอินด้วยได้แค่ไหนอะซึ่งก็นะ มันน่าจะง่ายกว่าสำหรับอนิเมะพระเอกไม่เทพนะที่จะทำให้คนอินกับตัวละครอะเพราะว่ามันจะใกล้เคียงกับคนปกติจริงๆมากกว่าที่ไม่ค่อยฉลาดแล้วก็ค่อยมาฉลาดอะดูสมจริงมากกว่าเทพมาตั้งแต่แรกเลยอะไรแบบนั้นน่ะ คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าผมมาชอบพระเอกสายค่อยๆเทพมากกว่านะ เพราะพวกเขาจะได้ใช้สมองคิดหาวิธีเอาชนะศัตรู หรือเอาตัวรอดจากอุปสรรคยากๆในวันข้างหน้าได้อะ คอมเมนต์ต่อมานะคะก็บอกว่า ฉันคิดว่ามันขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่อง กับว่ามันเป็นอนิเมะแบบไหนมากกว่า มาที่คอมเมนต์ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า ฉันชอบแบบเปิดมาแล้วก็เทพเลยนะ แต่เนื้อเรื่องก็ไม่ควรจะเขี่ยศัตรูทิ้งแบบง่ายๆไปเลยงี้นะ และที่ไม่ชอบแบบค่อยๆเทพอะก็เพราะอนิเมะแนวเนี้ยส่วนใหญ่มันก็จะมากับธีมซ้ำๆอย่างเช่น ฉันจะต้องแข็งแกร่งเพื่อจุดๆๆอะไรสักอย่างแบบเนี้ย มันน่าเบื่อมากๆเลย ในส่วนของความเห็นที่ยกมาสรุปอ่านให้ฟังนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็เท่าที่ไล่ๆอ่านมาในกระทู้นะ ความเห็นนะคะ ก็จะเอียงไปด้านผสมผสมกันมากกว่า กับชอบแบบค่อยๆเทพมากกว่าค่ะ แต่ประเด็นหลักๆก็คือต้องขึ้นอยู่กับว่าเนื้อเรื่องกับว่าตัวอนิเมะมันเป็นแบบไหนด้วยนะ ถ้าเอาง่ายๆแบบไม่อิงเนื้อเรื่องอะไรมากอะถ้าใครอยากดูเรื่องที่มันสะใจแต่แรก ก็คงต้องไปสายตัวเอกโคตรเก่ง แต่ถ้าใครอยากอินกับการเติบโตและการพัฒนาของตัวละคร ก็ต้องไปสายพระเอกค่อยๆเก่ง สรุปก็คือตัวเอกโคตรเก่งอะมันเร็วสะใจ แต่ถ้าเล่าไม่ดีอะก็น่าเบื่อ ส่วนตัวเอกค่อยๆเก่งนะ จะต้องใช้เวลาปูเรื่อง แต่ถ้าทำได้ดี คนดูก็มีโอกาสจะผูกพันกับตัวละครได้มากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นการที่ตัวเอกจะโคตรเทพหรือค่อยๆเทพเนี่ย ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ การที่เรื่องนั้นจะสนุกหรือไม่สนุกก็ต้องอยู่ที่องค์ประกอบอื่นๆ การดำเนินเรื่องเรื่อง และเรื่องที่ต้องการจะเล่าถูกใจคนดูแบบไหน เพราะคนดูก็มีหลากหลายรูปแบบเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวเอกแบบไหน ก็มีวิธีเล่าเรื่องและเสน่ห์ในแบบตัวเองได้เหมือนกัน